วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหก นาฬิกา ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธี เจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดลำพูน เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีศาล ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนชาวจังหวัดลำพูน ทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธี นอกจากนี้ยังมีการปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ และเจริญจิตภาวนา ถวายพระราชกุศล และถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ทั้งนี้จังหวัดลำพูนร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดลำพูน ได้กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติ ทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของทุกเดือน ณ วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร อำเภอเมืองลำพูน ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป และให้อำเภอต่างๆในจังหวัดลำพูน ประกอบพิธี ณ วัดของเจ้าคณะอำเภอทั้งแปดอำเภอ เพื่อถวายพระราชกุศล และถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จึงขอเชิญชวนส่วนราชการ และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำพูน ร่วมพิธีในวันและเวลาดังกล่าว โดยพร้อมเพรียงกัน ธมิสา รายงาน